อ่ะเดี๋ยวลองดูร่องนี้ครับใช้เป็นกบยาง เอส ทู นะครับ ตีเข้าร่องพอดีครับ น่าโดนจริงๆเลยไม้เนี่ย กบยาง เอส ทู กบยาง เอส ทู โอ้โห โดนละโดนเนี่ย โอ้โหกัดกระชากสวนนี่ครับ ไปก็พอได้อยู่เลยดูดิ โอ้โห อ้วนปุกเลย กัดกบยาง เอส ทู ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหซัดกบยางครับ เอส ทู เข้าไปเต็มปากเลย โอ้โหหญ้านี่มันเหนียวจริง กบยาง เอส ทู นะครับสีเขียวตัวนี้ครับก็ ตีไปไม่กี่ไม้นะครับโดนเลย นี่ครับ เดี๋ยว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  ใจเย็นโชว์กล้องก่อนลูก กบยาง เอส ทู นะครับดูครับสีเขียวปลาช่อนก็ไซส์งามๆเลยครับนี่ โอ้โหสุดยอดจริงๆ กบยาง เอส ทู ครับตรงนี้เป็นร่องสวนยูคานะครับเนี่ย ก็ตีไปไม่กี่ไม้ครับ รู้เรื่องเลยเนี่ยมันเป็นร่องอย่างเงี้ยสภาพไม้ เห็นมันร่องมันสวยๆนะครับก็ลองตีๆดูนะครับได้เรื่องเลย กบยาง เอส ทู ครับ จากค่ายโคโรชาครับเหยื่อดีมีคุณภาพอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ โอเคครับ สุดยอดมากครับผม